สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 13 กันยายน 2018 เป็นวันที่ดาวเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ วันที่ 13 กันยายนน่ะ ดาวเกตจะย้ายจาก ราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีพฤษภไปอยู่ในเรือนของปุตตะ อยู่จนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ในเรือนปุตตะเนี่ยเป็นเรื่องของบุตรบริวารเนาะ ตำแหน่งอะคือบุตรบริวาร แล้วก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์ ต่างๆก็ได้ค่ะ การริเริ่มทำอะไรก็ได้เหมือนกัน จากเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือบางคนเป็นเรื่องของ การเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ เป็นเรื่องของ เกี่ยวเรื่องของ สัตว์เลี้ยงก็ได้เหมือนกัน ทีนี้พอมีดาวเกตมาอยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บ บางคนน่ะ อาจจะได้ลูกก็ได้ โดยที่ไม่คาดคิด หรือได้ สัตว์เลี้ยงก็ได้ ได้บริวารก็ได้ เช่น บางคนอาจจะมี คนมาสมัครงานใหม่ ถ้าคุณเป็นธุรกิจอาจจะมีคนรับสมัครอะไรประมาณนี้ มีคนมาสมัครงานก็ได้เหมือนกัน หรือ บางคนเนี่ยอยาก จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของลูกหลาน หรือเรื่องธุรกิจโปรเจกต์คุณหรือเปล่า บางคนเนี่ย อาจไปขอเรื่องบุตรหลานเนี่ยขอเรื่องอะไร มันจะแตกต่างกันไปนะ บางคนอาจจะพาไปขอในเรื่องของการเรียนก็ได้ หรือการสอบแข่งขันก็ได้ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีบางเคสน่ะที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเรื่องลูกโดยตรงเลย ทีนี้ในกรณีแบบเนี้ย ถ้าคุณไปขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็มองว่าถ้าคุณได้กันมานะ อันเนี้ยคือคุณเองก็ต้อง พาเขาไปทำบุญกับคุณบ่อยๆ ลูกคุณจะได้ไม่ดื้อนะคะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ แล้วทีนี้ เราก็มองอีกว่า ดาวเกตอะ มามองได้ถึงมุมดีก็ได้ มุมไม่ดีก็ได้เหมือนกัน เพราะเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่คาดคิดในมุมดีเนี่ย ก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับ บุตรบริวารคุณเอง หรือ ธุรกิจของคุณก็ได้ ตอนนี้ต้องไปดูว่ากิจกรรมเวลานั้นน่ะ ลูกหลานเขาทำอะไรกัน หรือยังไงกัน ก็ต้องไปดูของแต่ละคน แต่ถ้าในมุมที่ สิ่งที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในมุมไม่ดี เราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรบริวารเราเนี่ย อาจจะมีอะไรที่เป็นเรื่องอะไรบ้างล่ะ อาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยเก่าๆไหม โรคเรามีโรค เขาเรียกว่าโรค ลูกเรามีโรคประจำตัวไหม โรคประจำตัวมันอาจกำเริบเกิดขึ้นก็ได้ แม้กระทั่งมันมีการเดินทางเกิดขึ้นไหม ในระยะเวลานั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังอีกว่า อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไปต่างจังหวัดดินสไลด์ไหมเพราะว่า ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน มันก็มองได้ว่าอะไรที่เกิดบนพื้นถนนดินหรือการหกล้มต่างๆ นะเพราะว่าเด็กๆบางทีลูกเราเล็กๆมากเล่นกันชนกันเนี่ยหกล้มก็ได้ก็มีเหมือนกัน แล้วทีนี้ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำด้วย น้ำ ลูกเราไปเล่นน้ำมันก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าอย่าลืมนะ ลูกเราแต่ละคนเนี่ยอายุไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเรื่องของน้ำเนี่ย น้ำทงน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างหนึ่งก็ ถ้าเราไม่ลูกเราไม่ได้ไปไหนหรืออะไรหรือธุรกิจเราไม่ได้ไปอยู่ ในตำแหน่งที่แบบน้ำ ท่วมอะไรเงี้ย เราก็ต้องรู้ว่าในบ้านเราเนี่ย ใน บ้านของเองเนี่ยระมัดระวังเรื่องของน้ำ ท่อประปานะมันมีการรั่วซึมไหมของแต่ละคนนะหรือ ระบบน้ำย่อยอาหาร ของลูกหลานเราเองก็ได้เหมือนกัน ระบบ นะพวกต่อมน้ำเหลืองก็ได้อันนี้ก็ต้องดูกรดไหลย้อนเองก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ดูนะเพราะบริบทแต่คนเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะค่ะแต่บางคนก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือบางคนเนี่ย ก็มองได้อีกว่า ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยอ่ะเป็นดาวมีดาวเกตอยู่ตรงเนี้ยนะคิดว่า ยังได้ถ้าทำบุญกันมาดีคุณยังได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองลูกหลานของคุณเองนะคะ อันนี้ ก็ให้ดูของแต่ละคนเนาะว่าในบริบทเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรลูกหลานเรามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ